สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาทำแกงเห็ดค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาเฮ็ดแกงเห็ดอยู่เมืองเยอรมันจ้ะ เขามีเห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดขอนญี่ปุ่นจ้า สิแกงใส่ อยู่เยอรมันใส่ ผักอีตูตากแห้งจ้ะ เพราะว่าลางเทื่อบ่มีสด ก็ต้องเอาผักอีตูแห้งมาตาก ไว้พอได้ใส่พี่น้อง แล้วก็จะแกงใส่หน่อไม้ฝรั่งกับซูกินี่นำจ้า เราจะแกงเห็ดรวมนะคะ เห็ดเข็มทอง เห็ดขอนญี่ปุ่น ใส่ต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักตากแห้ง หน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ซูกินี่ ให้น้ำเดือดเลย แล้วเราก็จะเอา <coughs> เพราะว่า เห็ดเราสุกง่าย เราจะเอาลงทุกอย่างพร้อมกันเลย แกงแบบ สไตล์ง่ายๆ แกงแบบง่ายๆบ้านนอกบ้านนอกเลยจ้ะ ใบแมงลักก็เอาลงไปเลยแมงลักแห้ง แบบง่ายอร่อยด้วยจ้ะ ในน้ำเราที่มันแดงๆก็จะเป็นน้ำ ของพริกกับหัวหอม นะคะ แล้วก็เกลือที่หลังใส่น้ำปลาร้าค่ะ เดี๋ยว น้ำปลาร้าต้มเองค่ะ น้ำปลาแดกต้มเองจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปต้มเองผลิตเองนัวเองแซ่บเองจ้ะใส่หลายแซ่บหลาย นัวเลิก แต่ว่าบ่ตวงบ่เหม็นเด้อจ้า ใส่ผงชูรสจักหน้อยเพราะว่าเขาเฮ็ดอาหารอีสาน ผงชูรสใส่ไปด้วยน้ำปลาร้านะคะเมื่อกี้ที่จะใส่ น้ำปลา <coughs> โอ้ยสำลักพริก <coughs> เหยาะน้ำปลาไปด้วย ในเครื่องแกงที่ใส่เห็ดไม่มีอะไรเลยนะคะมีแค่หัวหอม พริก แล้วก็เกลือ กระเทียมแล้วก็ไม่ใส่นะคะ เป็นคนชอบทำกับข้าวใส่น้ำตาลหน่อยนึง เหยาะ คนหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ดลงไปเลยแล้วรอให้หม้อเดือด <coughs> หม้อเดือดพร้อมกันก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้หม้อเล็กอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเห็ดมันก็ยุบ เทลงไปเลยจ้า โอ้ยล้นหม้อแล้ว <laughs> นี่ละจ้าพี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ เยอรมันเนาะ ลูกอีสานบ้านนอกเฮากะ กินแต่อาหารอีสานซะส่วนใหญ่อาหารไทยส่วนใหญ่ เป็นคนที่ชอบกินอาหารอีสานอาหารไทยมากนะคะ อาหารฝรั่งก็กินแต่ว่า ขาดข้าวกับอาหารอีสานส้มตำอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะว่า ยังไงก็อร่อย แซ่บ เดี๋ยวเรารอหม้อเดือดนะจ๊ะ จาเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่ชอบปิดฝาหม้อ อ๋อเขาจะปิดหม้อเพราะมันจะได้เดือดเร็วแต่จาเป็นคนที่ไม่ชอบ ปล่อยให้มันเดือดเอง โดยที่ไม่ต้องปิด เพราะปิดหม้อผักมันจะ ไอ้นี่เร็วมีความรู้สึกว่ามันไม่กรอบ คันปิดฝาหม้อจารุวรรณรู้สึกว่า มันจะ เดือดเร็วแต่ว่ามันเฮ็ดให้ผักเละจ้าจารุวรรณก็เลยบ่ชอบปิดฝาหม้อ จะปิดไว้คือตอนต้มน้ำต้มหยังหรือว่าถ้าต้องตุ๋นอีหยังจั่งซั้นแต่ถ้าเป็นพวกแกงพวกอีหยังจั่งซี้จารุวรรณจะบ่ปิดฝาหม้อจ้ะ เดี๋ยวมันก็เดือดเองจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บ่ต้องใส่อีหยังจ้ะตอนนี้ก็ยืนท่าหม้อเดือด ยืนท่าหม้อเดือดอย่างเดียว มื้อนี้ก็ฝนตก อากาศบ่ดีจ้ะอยู่เยอรมัน ทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดที่เยอรมันฝนตกนะคะตอนนี้ทั้งวันเลยแหละวันเนี้ยอากาศหนาว แต่คาดว่าพรุ่งนี้ แดดจะกลับมา มันเดือด จาก็จะคนมันหน่อย ให้ เห็ดมันลงไป ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวมันก็ยุบแล้วค่ะ เห็ดจริงๆไม่รู้นะว่าชื่อเห็ดเนี่ยมันชื่อเห็ดอะไรชอบเรียกแต่เห็ดขอน ญี่ปุ่น แต่มันอร่อยอ่ะ แซ่บ จริงๆต้องเอาหม้อใหญ่กว่านี้นะ ขี้เกียจเปลี่ยนเอานี่แหละ แบบสไตล์บ้านๆเนาะไม่ต้องอะไร perfect มากหรอก รสชาติอาหารในการปรุงก็ปรุงตามที่เราชอบเลยนะคะบางคนก็ใส่ รสดีหรือบางคนก็ซื้อ เครื่องแกงเห็ดเครื่องผงแกงหน่อไม้อะไรมาใช้นะคะแล้วแต่เลยใครชอบแบบไหน อย่างน้ำปลาร้าอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ก็ว่ากันไปนะคะก็ใส่กันไป แต่จาเนี่ยเป็นคนที่ ชอบต้มน้ำปลาร้ากินเองค่ะ เห็นไหมยุบแล้วเห็ด มันก็ไม่ล้นหม้อแล้ว เดี๋ยวรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งก็ เสร็จแล้ว ขอชิมแน่ ถ้าแม่นอยู่บ้านมียานางได้หลายก็คือสิแสบอยู่พี่น้องเอ้ยใส่น้ำยานาง เขียวๆ เพิ่มน้ำปลาร้าหนึ่งที่อุบลบ้านจาแกงเห็ดอย่างเงี้ยจะใส่น้ำยานาง จริงๆยานางแช่แข็งก็มีนะแต่ขี้เกียจ <laughs> ก็ไม่ใส่ค่ะ อย่างนี้แหละแซ่บเหมือนกัน ง่ายๆ แกงเห็ดหน้าเมืองเยอรมัน ใส่หน่อไม้ฝรั่งสีเขียว สีขาวก็แกงอร่อยนะคะ แต่ วันนี้จะใช้สี เขียว ขาวยังเหลืออยู่ ซื้อมาเมื่อเช้าสดๆจากตลาด จะไว้ ตำส้มตำไว้ตำหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ พรุ่งนี้ เย็นนี้ไม่กินข้าวแล้วเนี่ย จะชอบแกงเห็ดแบบเนี้ยแล้วก็ ซดกินเล่นเลยนะคะ เหมือนเวลา กินต้มจืดอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ต้องกินข้าว ชอบมาก เนี่ย ซุกินี่มันก็จะแบบกรอบๆค่ะ เป็นคนที่ชอบกินซุกินี่กรอบกรุบ อร่อย แซ่บแล้ว <coughs> โอ้ ฝนพังลงมาอีกแล้ว ตก ฝนสาดที่ริมหน้าต่าง เนี่ย หม้อเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวให้มันเดือดอีกนิดเดี๋ยวจาก็จะปิดไฟเตาแล้ว <coughs> แกงเห็ดของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ <coughs> แล้วละจ้า พ่อแม่พี่น้องแกงเห็ดของจารุวรรณ แกงเห็ดณเมืองเยอรมันจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวมากินด้วยกันค่ะ